โอเคครับ ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่องเรวัตสุดนะครับ วันนี้ผมมาสุ่มกาชาเซิร์ฟเวอร์ NamthipZ นะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ รูปตอนเวลาประมาณ ไม่ละประมาณแหละ เวลาตอนนี้เลยนะ ตีสาม สุ่มกาชาตอนตีสาม นะ บิมพิมพ์ให้ดูเลยอะ เวลาตอนนี้ นี่ ตีสองห้าสิบแปด วันพฤหัส วันที่ห้าตุลาคม มาดูกันนะครับ อันนี้คือโปรโมชั่นใหม่เลยนะครับ โปรโมชั่นอัปเดตวันที่ สามสิบ ของเดือนที่แล้วนะครับ ก็ผ่านประมาณ ห้า วัน หก วัน อันนี้คือโปรโมชั่นนะครับ ก็เซตใหญ่ก็จะเป็นเซต สาม เอส นะครับ ส่วน ส่วนเซต สอง เอส ก็จะเป็นตัวตลกบาร์กี้ แล้วก็เซต สามร้อย นะครับ เซตละห้าสิบ นะครับ มาดูตามนี้แล้ว วี พี สี่ ก็จะเติม สามร้อย นะครับ โอเค อันนี้ก็สะสม พันห้าร้อย อ๋อ สะสม สองพัน ได้ ได้เหรียญกาชา ห้าสิบ อันนี้คือของของในกาชานะครับ อันนี้ขอสั่งทำ ไอเทมฟาร์มบอส โอเคครับ มาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า ไป พับจอ มาดูเลยนะครับ นี่ตอน นี่เนี่ยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก เวลาตีสาม ตีสาม เกลือป่าวะ ผมขออนุญาตนะครับ ขอกล้องวางไว้ตรงนี้ไว้เลย เวลาแบบ จะได้แบบเห็นเห็นทั่วๆหน่อย ว่าตอนตีสามเนี่ย กูก็มีดวงเหมือนกัน มา สิบลูกแรก นี่ สิบลูกแรก อะไร ตัว สาม เอส ออก อะไร ดวงง่ายเกินไปเปล่า อะไรอ่ะ อีกสิบลูก เฮ้ย ปืน สอง เอส ออก เห็นปะ มันดวงตีสาม อีกสิบลูกไป เฮ้ย ปืน สอง เอส ออก หัว โอ้ย ครบเซตเลย หัวตัวปืน นี่ หัวตัวปืน ออกเลย เกินไป สุ่มอีกสิบทีไป นี่ หัว สอง เอส ออก อีกสิบทีไป นี่ อันนี้เกลือ มันต้องสุ่มทีละสองทีนะครับ แล้วก็เก็บข้อค้าง แล้วก็ใช้กระเป๋าก็ได้ ใช้กระเป๋า น่าจะเพิ่มเพิ่มจำนวนช่อง โอเค มา สุ่มสิบที อันนี้มีแต่สามร้อย อีกสิบที โอ้โห ปืน สอง เอส ออก ปืน สอง เอส สองกระบอก สุ่มอีกสิบทีไป หัว สอง เอส ออก อีกสิบที โอ้ย ดวงเริ่ม เดี๋ยวดวงเริ่มไปละ เหลืออีกสามทีมา จะรอดเปล่าวะ โอ้ย มาที่สามทีสุดท้าย โอ้โหตัวสองเอสออก อือหืออันนี้เกลือ ทีสุดท้ายผมว่า สามเอส ยังไงก็ต้องออกสักชิ้นแล้ววะ ทีสุดท้าย เหลือสองทีก่อนสองทีก่อน อืม ตัว S บวกออเดอร์ต่อไปก็เออปืน S บวกต่อไปก็สิบทีเลยครับ โอ้โห มีได้แค่หัวสองเอสว่ะ ยังดียังดียังดี สรุปเลยแล้วกันผมน่าจะได้ประมาณ ปืนปืนน่าจะได้สาม ตัวน่าจะได้สอง หัวน่าจะได้โอ้ยหัวหัวน่าจะได้สามป่ะไม่สามก็สี่แต่ได้ผมได้ ตัวสองเอสมาตัวหนึ่ง รวมๆแล้วถ้าถ้าใครคิดว่าคุ้มหรือว่าไม่คุ้มก็คิดเอาเองนะครับ เอาละครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเลวัตสุดด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube แล้วก็ผมก็รับงานสตรีมตลอดเลยนะครับ ถ้าใคร ถ้าใครเป็นแอดมินเซิร์ฟไหนก็มาจ้างผมได้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย